อยากทำวิดีโอสอนทำอาหารแต่เริ่มต้นไม่ถูก ผมแนะนำให้ไปดู สิบ ช่อง YouTube นี่ครับ แล้วเราจะมีไอเดียดีๆในการทำครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
สวัสดีครับ ผมเสกสรรปั้น YouTube เดี๋ยวเรามาดู สิบ ช่อง YouTube สอนทำอาหารที่ผมแนะนำกันได้เลยครับผม อ้าว มาดูกันเลยครับ ช่องแรกนะครับ ก็คือช่องของพี่เมตตานั่นเองครับผม ไอเดียดีๆของช่องนี้นะครับ ก็คือปกติแล้วเนี่ยเราก็จะสอนแต่ทำอาหารใช่ไหมครับ แต่พี่เมตตาครับมีการที่จะไปเก็บผลผลิตมาให้ดูด้วยนะครับนะซึ่งก็คือวิธีการเก็บมะนาวนั่นเองครับเช่นคลิปนี้ครับพี่เมตตาเนี่ยสอนการทำมะนาวลอยแก้วนะก็ไปเก็บมะนาวมาให้ดูด้วยนะครับผมนะซึ่งอันนี้นะครับผมคิดว่ามันเป็นเสน่ห์ในการทำเลยนะครับท่านไหนที่สอนทำอะไรเช่นอสอนในการผัดผักเราก็ไปเก็บผักให้ดูเลยนะครับมันจะสร้างความโดดเด่นและก็แตกต่างจากช่องอื่นๆนั่นเองครับอย่าลืมครับติดตามพี่เมตตาพาทำด้วยนะครับช่องนี้นะครับผมอ้าวต่อมาครับผมมาดูกันช่องที่สองครับผม คือช่องของมิสก้นครัวพี่พอลลี่นั่นเองนะครับผมจุดเด่นที่เราควรจะทำตามนะครับก็คือตอนเปิดคลิปนั่นเองนะครับผมนะตอนเปิดคลิปเนี่ยให้เราเอาสิ่งที่เราทำเสร็จแล้วครับหรืออาหารที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยโชว์ขึ้นมาเลยครับเช่นคลิปนี้นะครับพี่พอลลี่เนี่ยสอนทำบราวนี่เปิดคลิปมาก็เปิดด้วยบราวนี่นั่นเองนะครับผมอ่าเห็นไหมครับ นี่แหละครับผมนะทำให้คนเนี่ยเขาอยากจะดูคลิปต่อไปนั่นเองนะแล้วก็อย่าลืมครับเราต้องบอกส่วนผสมด้วยนะครับดูพี่พอลลี่บอกนะครับผมบอกส่วนผสมอย่างละเอียดเลยเพราะว่าถ้าคนทำตามได้แล้วเนี่ยก็จะทำให้คนครับเขาอยากจะแชร์คลิปของเรานั่นเองครับผมนะเดี๋ยวฝากไปติดตามช่องของพี่พอลลี่ได้เลยนะครับผมช่องมิสก้นครัวนั่นเองนะครับต่อมาครับช่องที่สามครับที่อยากจะแนะนำก็คือช่องที่ชื่อว่า Rattana Dee นั่นเองครับผมอ่าไปติดตามกันได้เลยนะครับผมนะจุดเด่นของช่องนี้ก็คือมุมในการถ่ายวิดีโอนั่นเองเราสามารถต้องเออตั้งกล้องมุมนี้ได้เลยนะครับนะอาจจะตั้งกล้องคนละฝั่งกันแล้วก็กดลงไปครับผมเห็นไหมครับนะมุมนี้ครับทำให้คนเนี่ยสามารถเห็นเจ้าตัวรายละเอียดการทำได้อย่างชัดเจนนะครับหรือว่าเราอาจที่จะตั้งมุม เก้าสิบ องศาก็ทำได้นะครับเช่นโต๊ะเราเป็นแบบนี้นะครับนี่นะแล้วก็ตั้งกล้องมุมอย่างนี้ เก้าสิบ องศาเลยก็ได้เช่นเดียวกันหรือมุมอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมนี่นะครับเห็นไหม จะทำให้คนเห็นภาพอย่างชัดเจนแล้วก็ทำให้เขาทำเป็นด้วยนะครับนี่คือตัวอย่างจากช่องที่สามนะครับช่อง Rattana Dee ไปติดตามกันได้เลยนะครับช่องที่สี่นะครับผมก็คือช่องของพี่แต้วคำโตโต Channel นั่นเองนะครับผมนะจุดเด่นของช่องนี้ก็คือการพากย์เสียงนั่นเองครับผมนะส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราทำอาหารไปแล้วเนี่ยเราพากย์เสียงบอกลงไปด้วยนะครับจะทำให้คนครับฟังแล้วเนี่ยสนุกแล้วก็มีความแตกต่างจากช่องอื่นๆที่มีแต่เสียงเพลงนะส่วนตัวผมชอบการพากย์เสียงมากกว่าการที่มีแต่เสียงเพลงนะครับผมนะพี่แต้วก็พากย์เสียงลงไปบอกว่าเนี่ยวิธีการลอดทำลอดช่องสิงคโปร์ทำอย่างไรบ้างอธิบายทุกขั้นตอนอย่างละเอียดเลยนะครับผมแล้วก็จุดเด่นของช่องคำโตโตครับอีกอย่างนึงคือชื่อวิดีโอนั่นเองนะครับลองสังเกตดูดีๆนะครับอันนี้เนี่ยทำลอดช่องสิงคโปร์ใช่ไหมถ้าเราตั้งชื่อคำว่าลอดช่องสิงคโปร์อย่างเดียวฟังแล้วก็จะดูเชยแต่ว่าพี่แต้วมีเสริมชื่อเข้าไปครับเช่นสูตรทำขายแล้วรวยนะครับสูตรสำหรับเปิดร้านได้เลยอันนี้นะครับ เป็นชื่อที่เราเติมลงไปเนี่ยทำให้คลิปเราดูน่าคลิกมากยิ่งขึ้นอย่าลืมนะครับไม่ใช่เน้นแต่การทำคลิปอย่างเดียวต้องทำตั้งชื่อวิดีโอให้ดูน่าสนใจให้คนอยากคลิกด้วยถึงเราจะมียอดวิวนะครับผมนะต่อมาครับ ช่องต่อมาคือช่องครัวหนูกระต๋องนั่นเองครับผมอย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับผมช่องนี้นะครับมีไอเดียที่ดีก็คือการเปรียบเทียบนั่นเองครับผมนะซึ่งเรานะครับอาจจะไม่จำเป็นจะต้องว่าสอนทำอาหารอย่างเดียวก็ได้นะเราอาจจะเปรียบเทียบว่าถ้าสมมุตินะว่าเราทำไข่พะโล้โดยใช้ไข่เป็ดกับไข่ไก่มันต่างกันอย่างไรก็ได้หรือว่าอาจจะเปรียบเทียบว่าถ้าเราเนี่ยจะใช้วิธีการผัดหรือวิธีการลวกแบบไหนให้รสชาติเป็นอย่างไรอันนี้ก็น่าสนใจนะครับโดยช่องนี้นะครับมีการเปรียบเทียบตั้งแต่ว่าถ้าเราจะใช้แป้งหมักหรือว่าเราจะใช้แป้งสดในการทำขนมถังแตกหรือถังทองเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับหรือว่าจะใช้เชื้อเป็นหรือเชื้อตายให้ผลที่ได้มันแตกต่างกันอย่างไรนะครับอันนี้ผมว่ามีประโยชน์แล้วก็แตกต่างจากช่องอื่นๆได้เลยนะครับผมอ่าอย่าลืมไปติดตามช่องครัวหนูกระต๋องนะครับต่อมาครับช่องของพี่เกตครัวรากหญ้านั่นเองนะครับผมอ่าไปติดตามกันได้เลยนะครับนะจุดเด่นก็คือที่ผมชอบมากๆคือพี่น้องเอาไปทำตามได้เลยครับคือมีการใส่ซับไตเติลนะครับนะซับไตเติลที่อยู่ในวิดีโอนะครับผมเรียกได้ว่าใส่แทบจะทุกทุกทุกนาทีทุกเวลาของคลิปเลยครับข้อดีก็คือหลายๆคนครับเวลาดูคลิปเนี่ยอาจจะตามไม่ทันทำให้เขาสามารถที่จะอ่านตัวหนังสือตามไปได้นะครับ แล้วก็บางคนดูคลิปแล้วเนี่ยไม่ได้เปิดเสียงก็สามารถดูภาพแล้วก็อ่านหนังสืออ่านข้อความตามลงไปได้เลยนะครับผมแนะนำครับพี่น้องท่านไหนมีเวลาก็ใส่ซับไตเติลลงไปได้เลยครับจะยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับผมตรงนี้นะแล้วก็แนะนำครับให้ทำ YouTube Short ก็ดีนะครับผมนะ YouTube Short คือถ่ายในแนวตั้งนะครับอ่าถ่ายแนวตั้ง แล้วก็เวลานะครับประมาณ ห้าสิบแปด วิพอนะอย่าถึง หนึ่ง นาทีเลยไม่งั้นเดี๋ยวระบบคำนวณแล้วมันเกินนะครับผมแล้วก็เอาลง YouTube ได้เลยครับนะดูจากพี่เกตนะครับผมเห็นไหมคลิปนี้ซุปเห็ดนางฟ้าได้มาถึง หกพันหกร้อยยี่สิบสี่ วิวนะครับซึ่งโอ้โหได้ยอดวิวมากกว่าชาวบ้านเลยเพราะว่าทำเป็น YouTube Shorts นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาลองทำ YouTube Shorts บ้างก็ได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมใส่ซับไตเติลด้วยนะต่อมาครับอ่าช่องของพี่มาดามเหว่าสะใภ้นอร์เวย์นะครับผมนะอันนี้ก็มีไอเดียดีๆนะครับนี่ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมไอเดียดีๆก็คือหน้าปกวิดีโอนั่นเองครับหลักการทำหน้าปกของช่องสอนทำอาหารครับมีอยู่สามอย่างครับผมอันแรกก็คือนี่ครับ คือตัวหนังสือนะครับบอกลงไปเลยว่าเราทำเกี่ยวกับอาหารอะไรนะหนึ่งครับตัวหนังสือนะ ตัวหนังสือ อ่า สองครับผมก็คือเราทำอาหารอะไรก็จะต้องมีรูปภาพที่เห็นเด่นชัด นั่นสองครับรูปภาพนั่นเองนะครับสามคือควรจะมีหน้าเราด้วยนะครับผม อ่าควรจะมีหน้าเราด้วย เพราะว่าจะเป็นการสร้างแบรนด์ให้คนจำเราได้นะครับผมซึ่งพี่มาดามเหว่าก็ทำได้ดีมากๆเลยครับนะหน้าปกอย่าลืมนะหนึ่งตัวหนังสือตัวใหญ่ๆสองคือรูปอาหารหรือขนมที่เราทำสามคือหน้าเราเพื่อสร้างแบรนด์ให้คนรู้จักครับผมแล้วก็จุดเด่นอีกอันนึงนะครับผมลองไปดูช่องพี่มาดามเหว่าได้นะ พี่เขากับสามีเขานะครับที่อยู่ที่นอร์เวย์นะครับโอ้โหมีความเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคุยกันแล้วเนี่ยสนุกมากๆแล้วก็สามีเขาเนี่ยก็กินอาหารชิมอาหารทุกตอนเลยนะครับดูแล้วก็เป็นกันเองสนุกดีนะครับผมต่อมาครับช่องต่อมาคือช่องของแม่นาวาพาเข้าครัวนะครับช่องนี้เนี่ยมีจุดเด่นชัดๆเลยนะครับคือสีสันเนี่ยในวิดีโอที่เป็นอาหารเนี่ยมันจะสดใสมากๆเลยครับดูนะครับเห็นไหมน่ากินไหมอ่าที่น่ากินเพราะว่าถ้าแสงสว่างมันเพียงพอนะครับจะทำให้ภาพเราสีสันสดใส ยิ่งเป็นอาหารเนี่ยถ้ายิ่งสีสดเนี่ยคนดูแล้วก็อยากจะทานมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องท่านไหนครับอยากจะให้มีสีสันสดใสแบบแม่นาวานะครับก็อย่าลืมไปหาไฟมาสาดได้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากด้วยนะครับกดติดตามช่องแม่นาวาด้วยนะครับ อ่าต่อมาครับผมช่องต่อมาก็คือช่องของคุณเจสนั่นเองครับผมอันนี้นะครับเป็นลูกศิษย์ท่านหนึ่งที่เรียกได้ว่าทำคลิปออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับผมจุดเด่นของเขาก็คือว่าเขานะครับสามารถพูดภาษาจีนได้ด้วยนะครับนะทำให้เราทำช่องนอกได้อ่าหมายความว่านะครับคลิปเดียวกันเนี่ยนะครับสมมติว่าคลิป A นะคลิปเดียวกันสามารถแตกหน่อออกไปเป็นสองช่องเลยนะครับถ้าเป็นช่องไทยนะครับเขาก็พากภาคหรือพูดภาษาไทยถ้าเป็นช่องนอกนะครับเขาก็พูดภาษาจีนได้เลยนะครับผมเห็นไหมทำครั้งเดียวแตกออกเป็นสองช่องเลยหรือถ้าใครพูดภาษาจีนหรือพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ก็ใช้วิธีการใช้เพลงบรรเลงแทนเข้าไปแทนก็ได้นะครับผมแทนเสียงพูดนะ นี่เห็นไหมครับทำครั้งเดียวเลยแตกออกเป็นสองช่องได้เลยนะครับดูนะครับอันนี้คือเขาแตกเป็นช่องนอกคือช่องของจีนครับเพราะเขาพูดจีนได้ครับเห็นไหมชื่อวิดีโอก็เป็นภาษาจีนแล้วก็มีคลิปหนึ่งเป็นชื่อวิดีโอภาษาไทยจากคลิปเดียวกันอย่าลืมนะครับเสียงต่างกันนะ ช่องไทยก็พากย์ภาษาไทยช่องนอกก็อาจจะเป็นเพลงบรรเลงหรือว่าพูดภาษาอังกฤษภาษาจีนก็ได้แล้วแต่ครับผมนี่คือไอเดียนะต่อมาครับแล้วตอนจบเนี่ยคุณเจสเนี่ยโอ้โหกินโชว์ได้น่าอร่อยมากๆเลยนะครับผมนะก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้คลิปของเรามันแตกต่างจากชาวบ้านนะครับนะทุกท่านก็สามารถทำเสร็จปุ๊บกินโชว์ได้เลยครับผมนะทำให้อร่อยแบบคุณเจสด้วยนะครับอ่าฝากกดติดตามช่องของ Phat Jass Jess ได้เลยนะครับผมอ่าแล้วก็ช่องต่อมาครับเป็นช่องสุดท้ายช่องที่สิบนั่นเองครับช่องครัวแม่ขวัญครับผมอันนี้เนี่ยผมชื่นชอบมากเลยนะคือช่องนี้ตัดต่อได้สนุกจริงๆนะครับผมนะตัดต่อได้สนุกสั้นกระชับคือใช้เพลงครับผมในการตัดต่อแล้วแต่ละขั้นตอนครับผมไม่เยินเยอะสั้นกระชับดูแล้วเพลินนะครับผมเรียกได้ว่าตัดต่อได้อย่างกลมกลืนมากๆเลยนะดูสิครับส่วนผสมต่างๆก็ใส่ตัวหนังสือแบบว่าโอ้โหดูน่ารักจังเลยอันนี้นะครับผมดูน่ารักมากใช้ได้เลยนะนี่แล้วก็การตัดต่ออย่างที่บอกนะครับผมนะอย่างเช่นปลาดุกย่างเอาปลาดุกลงมาตอนสับก็ตัดให้เห็นว่าตอนสับนิดเดียวพอต๊อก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 แป๊บเดียวพอครับประมาณห้าวิพอแล้วก็ตัดไปช็อตอื่นเลยไม่ใช่เราสับเอ่อหนึ่งนาทีก็ให้คนดูหนึ่งนาทีต๊อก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 อย่างนี้คนดูเบื่อตายเลยครับผมตัดให้เขาดูเป็นตัวอย่างแล้วก็เปลี่ยนช็อตได้เลยเปลี่ยนฉากได้เลยนะครับผมอันนี้ทำได้ดีมากๆครับช่องครัวแม่ขวัญนะครับฝากกดติดตามได้เลยนะครับผมและสุดท้ายครับช่องของคุณแม่ผมเองนะหม่าม้าผมเองก็คือช่องคุณล้วงควงตะหลิวอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับนะช่องของแม่ผมเองนะที่ทำมาคืออยากจะให้แม่มีกิจกรรมให้แม่มีความสุขนะครับผมนะก็ลองไปดูแนวทางการทำคลิปจากช่องคุณล้วงควงตะหลิวแม่ของผมได้นะครับนะผมก็ทำตามคอนเซปต์ที่ได้สอนลูกศิษย์มาเยอะแยะมากมายและมีคนติดตามเยอะด้วยก็ลองไปแกะไปศึกษาดูนะครับผมนะเห็นไหมทั้งหน้าปกเอยก็ตามที่ผมบอกเลยนะตัวหนังสือตัวใหญ่ๆนะครับแล้วก็มีในส่วนของอาหารตัวใหญ่ๆแล้วก็มีรูปของแม่ผมด้วยเพื่อสร้างแบรนด์พี่น้องดูคลิปนี้แล้วมีข้อสงสัยอย่างไรก็สอบถามไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมจะมาตอบคำถามให้นะครับอย่าลืมนะครับณตอนนี้ครับเป็นเทรนด์แล้วนะครับนะในเรื่องของการทำอาหารถ้าเรามีฝีมือทางด้านนี้ก็รีบทำได้เลยครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะมีช่องทางหารายได้ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube หรือเป็นสปอนเซอร์ก็ได้นะครับผมนะแล้วก็มีปัญหาอะไรอย่าลืมสอบถามผมได้นะครับเพราะว่าเราจะสู้ไปด้วยกันแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ